The Raven เรื่องราวของการฆาตกรรมที่มีทั้งปริศนา เงื่อนงำ วิธีการฆ่าสุดอำมหิต หนังสืบสวนย้อนยุคที่จะพาคุณไปสัมผัสกับกลิ่นอายของฆาตกรคลาสสิกสไตล์แจ็คเดอะริปเปอร์ โดยเรื่องราวทั้งหมดก็ได้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาในรัฐแมริแลนด์ ในปี พันแปดร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับช่วงปฏิวัติฝรั่งเศส มีนักเขียนชายคนหนึ่งชื่อเอ็ดการ์ อัลลันโป เขากำลังเมาได้ที่อยู่ในร้านเหล้าแห่งหนึ่ง เขาเป็นนักเขียนไส้แห้งเจ้าอารมณ์ ตอนนี้เขากำลังถกเถียงอย่างเอาเป็นเอาตายในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องกับกะลาสีเรือขี้เมา เอ็ดการ์สร้างความรำคาญให้คนอื่นเป็นอย่างมาก เจ้าของร้านก็เลยสงเคราะห์ด้วยการโยนเอ็ดการ์ออกไป ในเวลาเดียวกันนั้นก็เกิดการฆาตกรรมลึกลับเกิดขึ้น เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุก็พบร่างของหญิงวัยกลางคนถูกปาดคอ ส่วนอีกร่างเป็นหญิงสาวอายุ สิบสอง ปี สบตาเปิดค้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เธอถูกบีบคอจนตาย ตำรวจสืบค้นก็พบว่าทั้งสองคนนั้นเป็นแม่ลูกกัน แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือ ในที่เกิดเหตุนั้นเป็นห้องที่มีหน้าต่างที่ถูกปิดตาย ทางออกเดียวที่จะออกไปได้ ก็คือทางปล่องไฟเล็กๆ ที่เด็กสิบขวบก็ปีนออกไปไม่ได้ ตำรวจสืบสวนคนนี้มีชื่อว่าฟิล เขาเป็นตำรวจที่มีนิสัยมุ่งมั่นและบ้างานเป็นอย่างมาก เขากำลังสำรวจตรงหน้าต่าง เขาใช้มีดเคาะตะปูที่หน้าต่าง และก็รู้สึกแปลกๆ เขากดมีดลงไปที่ตะปู สปริงก็เด้งออกจนหน้าต่างนั้นเปิดขึ้นมาเอง ฟิลหันมาพูดกับตำรวจคนอื่นว่าเขาคุ้นเคยกับกลไกนี้ เหมือนว่าเขาเคยอ่านเจอจากที่ไหนสักแห่ง เช้าวันรุ่งขึ้น เอ็ดการ์มาที่โรงพิมพ์เพื่อมาดูงานเขียนของเขา พลิกกระดาษจนนิ้วเปื่อย เอ็ดการ์รู้ตัวว่าบรรณาธิการให้นักเขียนคนอื่นมาลงงานแทนเขา เอ็ดการ์ก็โกรธมาก ตรงดิ่งไปต่อว่าบรรณาธิการร่างหมี เขาเถียงไม่หยุดแต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายเอ็ดการ์ก็เลยจำใจออกมาเอง เขากลับมาที่ห้องก็เจอกับแฟนสาวที่มาให้กำลังใจ เธอชื่อเอมิลี่ เป็นลูกสาวผู้กองคนดัง เธอทั้งสวย ฉลาด และก็รักเอ็ดการ์มากๆ แต่พ่อของเธอนั้นไม่ยอมรับ แถมยังรังเกียจนักเขียนไส้แห้งแบบเขาอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้น เอ็ดการ์ก็ยังสัญญาว่าเขาจะแต่งงานกับเอมิลี่ให้ได้ ระหว่างที่เอ็ดการ์กำลังทำงานอยู่ ตำรวจก็เรียกตัวเขาไปสอบปากคำทันที เอ็ดการ์ต่อว่าตำรวจจนหูชา เขาโดนจับเหรอ เขาทำอะไรผิด เอ็ดการ์กำลังโมโหสุดๆ แต่ก็ถูกเบรกไว้ด้วยนักสืบฟิล เขาอธิบายให้เอ็ดการ์ฟังว่า เมื่อคืนเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมประหลาด ทุกอย่างมันเหมือนในหนังสือที่เอ็ดการ์เขียนไว้เป๊ะเลย เอ็ดการ์ไม่เข้าใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่ทันจะได้พูดอะไรต่อ ตำรวจนายหนึ่งก็เข้ามารายงานว่า เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นอีกแล้ว ฟิลก็เลยลากเอ็ดการ์ไปด้วยกัน ตำรวจในที่เกิดเหตุต่างก็อ้วกออกมาอย่างสะอิดสะเอียน เพราะศพของเหยื่อนั้นถูกตรึงแขนขาไว้บนโต๊ะไม้ และถูกขวานยักษ์ตัดจนขาดเป็นสองท่อน ฟิลกำลังยืนคุยกับบรรณาธิการร่างหมีว่าเหยื่อคือใครกันแน่ บรรณาธิการก็บอกว่าเขาคือนักเขียนที่เป็นคู่แข่งของเอ็ดการ์ ตำรวจถามบรรณาธิการตรงๆว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นฝีมือของเอ็ดการ์ บรรณาธิการก็ยืนยันว่าแม้เอ็ดการ์จะนิสัยเสียไปบ้าง แต่เขาไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นได้แน่ เอ็ดการ์มาดูศพและบอกว่าการฆาตกรรมครั้งนี้เหมือนกับนิยายในเรื่องห้องมืดและลูกตุ้มสังหารที่เขาเคยเขียน ฟิลถามเอ็ดการ์ว่าฆาตกรมีเจตนาอะไรกันแน่ เอ็ดการ์เองก็ไม่รู้ ทุกอย่างมันวิปริตเกินกว่าคนปกติแบบเขาจะคิดออก ฟิลหยิบหน้ากากในที่เกิดเหตุใส่มือเอ็ดการ์ มันคือหน้ากากมฤตยูสีเลือด ฟิลพลิกอีกด้านของหน้ากาก หน้ากากข้างในมีข้อความแปะอยู่ โดยข้อความก็ได้เขียนไว้ว่า ใครกันจะบังอาจมาดูหมิ่นเหยียดหยามเรา มันคือข้อความของตัวละครที่ชื่อ พรอสโพโร ที่เอ็ดการ์ได้สร้างขึ้น ในนิยาย พรอสโพโร จะจัดงานเลี้ยงและมีฆาตกรแฝงตัวร่วมงาน เอ็ดการ์บอกว่าพรุ่งนี้ผู้กองแฮมิลตันพ่อตาของเขาจะจัดงานเลี้ยงใหญ่ในคืนวันพรุ่งนี้ ฟิลไปขอร้องผู้กองแฮมิลตันว่าขอให้ตำรวจแฝงตัวในงานเพื่อความปลอดภัย ผู้กองดูไม่ชอบใจนัก แต่ก็อนุญาตให้ฟิลทำได้ เอ็ดการ์ตามฟิลมาสืบด้วย งานเลี้ยงนี้เป็นปาร์ตี้ใส่หน้ากาก จึงยากที่จะแยกแยะได้ว่าใครเป็นใคร มีผู้คนมากมายเสียจนตำรวจนั้นดูแลไม่หมด เอ็ดการ์แอบเดินเนียนไปหาเอมิลี่ เขาเตือนเธอให้ระวังตัว เพราะฆาตกรอาจจะเป็นใครก็ได้ เอมิลี่หัวเราะเหมือนไม่เชื่อในเรื่องที่บอก พวกเขาเต้นรำกัน และดูเหมือนว่าผู้กองแฮมิลตันจะรู้ตัวแล้ว เขาเดินมาหาด้วยสีหน้าตึงเครียด เอมิลี่จับมือเอ็ดการ์ไว้แน่น แต่ทันใดนั้นก็มีชายสวมหน้ากากสีดำขี่ม้ามาอย่างรวดเร็ว แหวกฝูงชนมาอยู่กลางงาน ผู้กองแฮมิลตันยิงเข้าที่ไหล่ ชายขี่ม้าปริศนาล้มลง ตำรวจเข้ามาสมทบกระชากหน้ากากออก แล้วถามว่าเขาเป็นใคร ชายคนนั้นบอกว่ามีคนจ้างให้เขาขี่ม้ามาที่นี่ และมีจดหมายมาถึงผู้กอง ผู้กองได้อ่านจดหมายก็รู้ทันทีว่าฆาตกรลักพาตัวลูกสาวไปแล้ว ตำรวจนำจดหมายนั้นมาอ่านให้เอ็ดการ์ฟัง ข้อความจากฆาตกรเขียนไว้ว่า เขาขอท้าให้เอ็ดการ์เขียนนิยายต่อ โดยอ้างอิงจากเหตุการณ์ฆาตกรรมของมัน ถ้าไม่ทำหรือหยุดเขียน มันจะฆ่าเอมิลี่ และเหยื่อรายต่อไปจะเป็นเบาะแสว่าเอมิลี่นั้นอยู่ที่ไหน เอ็ดการ์กระวนกระวาย เขาคิดว่าเอมิลี่ต้องตายแน่ แต่ฟิลก็ให้กำลังใจว่าเอมิลี่จะต้องรอด พวกเขาต้องสืบได้แน่ ทันใดนั้น ผู้กองแฮมิลตันก็บุกมาหาฟิลถึงสถานีตำรวจ เขาต่อว่าฟิลและเจ้าหน้าที่ทุกคน และเดินมาต่อยเข้าที่หน้าของเอ็ดการ์เต็มแรงจนเลือดกลบปาก เขาต่อว่าเอ็ดการ์ว่าเขานั้นคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด เอมิลี่ตื่นขึ้นมา เธอพบว่าตัวเองอยู่ในโรงศพแคบๆ มีเสียงดินกระแทกฝาโลงเป็นจังหวะ แสงสุดท้ายที่ลอดผ่านฝาโลงกำลังจะเลือนหายไป เอมิลี่ขอร้องด้วยความหวาดกลัว แต่สุดท้ายแล้วแสงสุดท้ายของเธอนั้นก็ได้หายไปเหลือไว้เพียงความมืด และเหยื่อรายต่อไปก็มาถึงในห้องเรียนชันสูตร อาจารย์หมอกำลังเปิดโลงศพของชายที่เป็นวัณโรคเพื่อให้นักศึกษาแพทย์ดู แต่เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะศพนั้นดันเป็นร่างโชกเลือดของผู้หญิงที่มีอีกาที่กำลังจิกกินเนื้ออยู่ ฟิลและเอ็ดการ์มาถึงที่เกิดเหตุ เหยื่อรายนี้ไม่ได้ถูกปาดคอหรือว่าโดนแทง สีหน้าเรียบเฉย ที่คอมีรอยช้ำของเชือก ฟิลมั่นใจว่าเธอถูกรัดคอจนตาย เอ็ดการ์เข้ามาเสริมว่าเลือดนั้นเป็นของปลอมทำไปเพื่อให้พวกเรากลัวเท่านั้น ฟิลถามเอ็ดการ์ว่าเหยื่อรายนี้ตรงกับนิยายเรื่องไหน เอ็ดการ์ก็ตอบว่ามาจากคดีสังหารมารีโรเช ฟิลกำชับให้เอ็ดการ์กลับไปเขียนงานตามที่ฆาตกรสั่ง เอ็ดการ์สีหน้าอมทุกข์เป็นอย่างมาก เขารู้สึกสิ้นหวังเพราะเหตุการณ์ของเอมิลี่นั้นทำให้เขานึกถึงเรื่องภรรยาคนแรกที่จากเขาไปอย่างกระทันหัน ชีวิตช่วงนั้นของเขานั้นย่ำแย่มากๆ จนกระทั่งได้พบกับเอมิลี่ เธอคือคนที่ทำให้เขากลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง ฟิลเข้ามาปลุกเอ็ดการ์กลางดึก ฟิลรู้แล้วว่าศพนั้นเป็นใคร เธอเป็นนักแสดงหญิงในโรงละครแม็กเบธ ฟิลบุกเข้าไปในโรงละครและสั่งให้ตำรวจรวบรวมคนงานทั้งหมด ตำรวจค้นตัวแต่ละคนแต่ก็ไม่พบอะไร ฟิลก็เลยสอบถามกับผู้ดูแลเวที เขาบอกว่ามีคนหายจากงานไปหนึ่ง ชื่อว่ามอริส ฟิลกับเอ็ดการ์ก็แยกทางกันไปตามจับ ฟิลวิ่งไปทางห้องเก็บของ ส่วนเอ็ดการ์นั้นวิ่งตามชายที่หนีขึ้นไปบนลานของเวที เขาพยายามเล็งปืนไปที่ชายคนนั้น แต่ด้วยนั่งลานที่โคลงเคลงทำให้เขานั้นเกือบพลัดตก ปืนที่ฟิลให้เขาพกติดตัว กระแทกลงกับพื้นทำให้ไกปืนลั่นเสียงดัง ผู้ชมแตกตื่นวิ่งกรูออกมาอย่างโกลาหล ฆาตกรนั้นรอดหวุดหวิด แต่ก็มีคนงานคนหนึ่งแนะนำให้ฟิลกับเอ็ดการ์ไปดูที่ล็อกเกอร์ ฟิลเปิดดูตู้ของมอริสและเจอเข้ากับกล่องใบหนึ่ง เมื่อเปิดออกมาก็พบลิ้นที่ถูกตัดขาด และก็มีปากกาขนนกปักอยู่ เอ็ดการ์บอกว่ามันตรงกับเรื่องบันทึกการตายของเอ็มวอลเดมอร์ เป็นเรื่องของชายโคม่าที่พูดได้ด้วยการกระดกลิ้น เมื่อเขากลับมาถึงบ้านก็มีมือดีเผาบ้านจนไม่เหลือชิ้นดี เอ็ดการ์บากหน้ามาขออยู่กับฟิล ฟิลกำลังไล่เช็คเอกสารคนงาน เอ็ดการ์ที่นิสัยเสียเป็นทุนเดิมก็เริ่มพานใส่ฟิลว่าไม่เห็นจะทำอะไรเลย ทุกอย่างแย่ลงไปหมด แถมบ้านเขาก็โดนไฟเผาอีก ฟิลเข้าใจเอ็ดการ์ทุกอย่าง เขาไม่โกรธแต่พูดให้เอ็ดการ์รู้ว่าเราไม่มีเวลามาทะเลาะกัน เอ็ดการ์ต้องช่วยเขาไขคดี ฟิลติดใจเรื่องคนงานที่ชื่อมอริส เพราะเขาได้โดยสารมากับเรือที่ชื่อฟอร์ตูนาโต มันเป็นเรือสำราญขนาดใหญ่ที่ไม่น่ามาที่เมืองเล็กๆแบบนี้ เอ็ดการ์ถามชื่อเรือซ้ำอีกครั้ง และบอกว่ามันชื่อของตัวละครในเรื่อง ถังวายสังหาร มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้แค้นที่ฝังคนแบบเป็นๆไว้ในกำแพงของสุสานใต้ดิน ฟิลระดมกำลังตำรวจทั้งหมดเข้าไปสำรวจที่อุโมงค์ใต้ดิน มีตำรวจนายหนึ่งพบกำแพงที่เพิ่งก่อเสร็จใหม่ๆ พวกเขาช่วยกันทำลายกำแพงจนพบเข้ากับศพของหญิงสาว แม้ไม่ใช่เอมิลี่ แต่ฆาตกรก็จงใจใส่เสื้อผ้าให้เหมือนเธอ ในมือศพมีจดหมาย และในปากก็มีเข็มทิศของนักเดินเรืออยู่ ฟิลสังเกตเห็นคนที่กำลังวิ่งอยู่หลังกำแพง ฟิลวิ่งตามไปติดๆ ชายคนนั้นปีนขึ้นไปบนถนนใหญ่ ฟิลก็ปีนขึ้นตามไป เมื่อหัวเขาโผล่พ้นท่อระบายน้ำ รถม้าก็วิ่งตรงมาเกือบเหยียบหัว ฟิลตกใจและปล่อยมือ เขาตกลงกระแทกพื้น โชคยังดีที่เขาไม่บาดเจ็บมากนัก ฟิลและเอ็ดการ์เปิดจดหมายออกมาอ่าน ข้อความเขียนว่าเอมิลี่กำลังหมดแรง ให้เอ็ดการ์สืบเร็วๆหน่อย พวกเขาสำรวจศพก็พบว่าที่แผ่นหลังมีรอยสักแผนที่เดินเรือ มีรอยมีดกรีดเป็นกากบาทไว้จุดหนึ่ง แต่พวกเขาไม่มีความรู้มากพอ และคนเดียวที่สามารถบอกพิกัดได้ก็คือผู้กองแฮริงตัน พวกเขาอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ผู้กองใช้ข้อมูลที่ได้ scope พื้นที่จนรู้พิกัดแน่นอน มันคือหมู่เกาะเวสต์อินดีสที่ชื่อแซงกัวที่อยู่ใกล้มากๆ เอ็ดการ์รู้ทันทีว่าอยู่ที่ไหน เพราะในเมืองนี้มีโบสถ์ที่ชื่อว่าแซงกัวเช่นกัน ทุกคนบุกมาที่โบสถ์แต่ประตูก็ล็อกอยู่ พวกเขาแยกกันสำรวจ มีตำรวจนายหนึ่งเดินไปทางด้านหลังของโบสถ์ เมื่อเงยหน้าขึ้นก็พบกับฆาตกรที่ใส่ชุดดำปิดหน้ากระโดดลงมาจากยอดโบสถ์เอามือปาดคอ ฟิลได้ยินเสียงก็วิ่งตามมา ผู้กองแฮมิลตันก็พยายามยิงคนร้าย แต่ก็พลาดไปโดนไหล่ฟิล ฆาตกรขี่ม้าหนี ฟิลสั่งให้เอ็ดการ์ตามไป เอ็ดการ์ที่เป็นแค่นักเขียน ต่อให้เขาพยายามไล่ตามเท่าไหร่ก็ตามไม่ทันสักที ฆาตกรหายไปกลางป่าที่มีหมอกทึบ เอ็ดการ์มึนไปหมดว่าจะไปทางไหนดี จู่ๆก็มีลูกปืนเฉียดหัวเขาไปเพียงนิดเดียว ม้าตกใจสะบัดเอ็ดการ์ตกและม้าก็วิ่งหนีไป ผู้กองขี่ม้าตามมา เมื่อเขาเห็นสภาพของเอ็ดการ์เขาก็ขอโทษในสิ่งที่เขาเคยพูดไปครั้งนั้น เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าเอ็ดการ์นั้นรักลูกสาวของเขาจริงๆ เอ็ดการ์กลับมาเขียนงานต่อทันที แต่ว่าครั้งนี้เขาแต่งตอนจบเอาไว้แล้ว ไอแวนผู้ช่วยบรรณาธิการอ่านเสร็จ เขาขอร้องว่าให้เปลี่ยนตอนจบซะ เพราะเอ็ดการ์แต่งเรื่องให้เอมิลี่รอด และตัวของเขาก็ยอมตายแทนเธอ เอ็ดการ์ไม่สนใจบอกให้ตีพิมพ์ตามนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้คนต่างรุมซื้อหนังสือจนหมดแผง สาวรับใช้เดินมาหาเขา และบอกว่ามีข้อความฝากถึงเขา เขาเปิดอ่าน ข้อความเขียนว่าเป็นเรื่องราวที่ดีและควรค่าต่อการเอาไปจารึกบนหลุมศพของเอ็ดการ์ซะจริง เขาขยี้กระดาษจนแหลกคามือ เขารู้แล้วว่าฆาตกรคือใคร เพราะเขาคือคนที่ได้หนังสือเป็นคนแรก ไม่มีทางที่ใครจะได้อ่านก่อนเขา แสดงว่าข้อความนั้นต้องเป็นคนที่ได้อ่านผลงานของเขาก่อนตีพิมพ์อย่างแน่นอน เอ็ดการ์ตรงไปที่สำนักพิมพ์ เขาเห็นบรรณาธิการยังคงนั่งอยู่ เมื่อเอ็ดการ์เข้าไปดูไกลๆ ก็พบว่าเขานั้นตายแล้ว ข้อมือถูกฟันเกือบขาดทั้งสองข้าง บนโต๊ะมีข้อความเขียนว่าใกล้เข้ามาแล้ว เอ็ดการ์เดินออกไปเล็งปืนที่ไอแวน มันหันมายิ้มให้เอ็ดการ์ มันรอเวลานี้มานาน เวลาที่จะได้พูดคุยกับเอ็ดการ์ ไอแวนเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ตามอ่านทุกเรื่องของเอ็ดการ์ มันดีใจที่การฆาตกรรมทำให้เอ็ดการ์กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง แต่เอ็ดการ์ก็ไม่ได้ดีใจด้วยเลย เขาถามว่าเอมิลี่อยู่ที่ไหน ฆาตกรบังคับให้เอ็ดการ์ส่งปืนมา ไม่งั้นก็จะไม่บอก เอ็ดการ์ทำตาม แต่ไอแวนก็ยังไม่จบ เขายื่นแก้วใบหนึ่งให้เอ็ดการ์และบังคับให้ดื่มจนหมด เอ็ดการ์ยอมทำทุกอย่างเพื่อเอมิลี่ แม้รู้อยู่เต็มอกว่าสิ่งที่ดื่มอยู่ก็คือยาพิษ ฆาตกรหมดอารมณ์ที่จะเล่นด้วยกับเอ็ดการ์แล้ว มันก็เลยบอกว่าเอมิลี่อยู่ในห้องนี้แหละ ก่อนที่จะเดินออกไปขึ้นรถม้า เอ็ดการ์หมดแรงล้มลงกระแทกพื้นแต่เสียงที่กระทบนั้นก็ทำให้รู้ว่าไม้นั้นเป็นโพรงเอ็ดการ์ก็เลยใช้แรงที่เหลือหยิบค้อนงัดไม้ที่พื้นออกจนเห็นทางเดินใต้ดินในห้องใต้ดินนั้นมีหนังสือของเขาเต็มไปหมดเขาหมดแรงจนต้องลงไปคลานกับพื้นใช้มือคุ้ยดินจนเห็นโลงศพเขางัดฝาโลงออกก็พบกับเอมิลี่ในสภาพใกล้ตายเขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายอุ้มร่างของเอมิลี่ขึ้นมาผู้กองและฟิลมาถึงเอมิลี่ถูกหามไปส่งที่โรงพยาบาลส่วนเอ็ดการ์ก็ได้หายตัวไปเขาแอบมานั่งอยู่ตรงสวนสาธารณะดวงตาของเขาเหม่อลอยและสติก็เลือนลางใกล้วาระสุดท้ายเต็มที มีชายชราคนหนึ่งเดินผ่านมาและแนะนำตัวกับเขาว่าเขาเป็นหมอเขาเห็นสีหน้าของเอ็ดการ์ที่ดูแย่มากเอ็ดการ์พูดสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายว่าให้บอกฟิลว่าไอแวนคือฆาตกรมันกำลังจะหนีไปปารีสสาเหตุที่เอ็ดการ์รู้เพราะก่อนที่ไอแวนจะขึ้นรถม้าก็ได้คุยเย้ยหยันเอาไว้ว่ามีนักเขียนที่เก่งกว่าเอ็ดการ์อยู่ที่ปารีสแถมคนขับก็ยังได้เรียกนามสกุลของฆาตกรอีกด้วยเอ็ดการ์เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลโดยมีคำสั่งเสียสุดท้ายให้ฟิลต้องลากตัวฆาตกรมาลงโทษให้ได้ไอแวนเดินทางมาถึงที่ปารีสคนรับใช้ก็ได้เตรียมรถมาไว้ให้เมื่อไอแวนขึ้นรถม้าเขาก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะฟิลนั่งอยู่ตรงข้ามเขาและก็ยิงใส่เขาทันทีเป็นอันจบเรื่องราวของฆาตกรใจโหดและหนังเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้โดยหนังเรื่อง The Raven นั้นได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสี่ คะแนนและได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่เพิ่งจบไปถ้าหากว่าทุกคนชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่องหรือว่ามีความผิดพลาดประการใดกระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ